อ่ะมาวันนี้ครับขอพูดเรื่องดีสักเรื่องหนึ่งซึ่งแบบ หลายๆครั้งหลายๆคนก็เคยถามว่าทำไมพระดีไม่แพงพระแรงๆก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ละจังหวัดแต่ละภาคแต่ละอะไรแล้วแต่นะครับเขาก็จะมี พระเครื่องประจำจังหวัดพระเครื่องประจำใจหรือพระเครื่อง ประจำเมืองเนี่ย ทุกคนมีหมดนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับตรงนี้ เมืองชลบุรีถ้าเอ่ยถึงเมืองชลบุรีทุกคนก็ต้องนึกถึงอ้าหลวงพ่อแก้วปิดตาหลวงพ่อแก้วอันดับหนึ่งของประเทศไทย ใช่ครับ แต่ก็ ไกลเกินฝันสำหรับคนอย่างเราสำหรับคนฐานะกลางๆอย่างเราหรือด้อยๆอย่างเราต้องอภิมหาเศรษฐีเท่านั้นถึงจะได้ครอบครองนะครับเพราะอะไร เพราะมูลค่าการสะสมนั้นพิมพ์ใหญ่ทะลุทะลวงทะยานไปสู่ยี่สิบล้าน อันนี้เป็นเรื่องปกติด้วยนะครับมีสวยแล้วก็เก้งมาครับ ถ้าไม่ซื้อให้รองเท้าตบปากนะครับเพราะว่าหายากเหลือเกินผมเล่นพระมาได้เด็กๆเลยครับบอกได้เลยว่าพ่อแก้วนี่ก้องหูตลอดเวลา พี่นันเนี่ยพี่นันลงน้ำปลาเมืองชลบุรีแกมีแฝงอยู่องค์ เฮ้ยไอ้หนุ่มเองดูวันนี้ดิ หาโคตรยากเลยพระบ้านเฮียให้เราว่าเด็กแปดริ้วเนาะตอนนั้นเดินสายไปทั่วไปเจอเฮียนันครั้งแรกเจอที่จังหวัดสระแก้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นจังหวัดใช่ไหมสมัยก่อนเป็นอำเภอหนึ่งของประจิน แกก็ล้วงจากคอให้ดูตอนนั้นเฮียนันแกยังแข็งแรงเดินเหินสบายอะไรเงี้ยนะ <coughs> แกก็ให้ผมดูโอ้โหก็ยกมือท่วมหัวว่าสุดยอดพระแหละนะครับเราเคยเราได้เห็นของจริง ตอนหลังเนี่ยเมื่อไวๆมาเนี่ยไม่กี่ปีมาเนี่ยนะครับ พระพวกผมมาซื้อออกมาสิบหกล้าน บอกได้เลยว่า ไม่แพงนะครับแต่แกเป็นพระในตำนานองค์นี้คนทั้งจังหวัดชลบุรีรู้จักหมดแล้วคนทั้งประเทศก็ต้องรู้ว่าเนี่ยของจริงตัวจริงนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าตามบ้านช่องของคนชลบุรีจะมีรูปพระอาจารย์รูปใดที่ติด ผนังบ้านไว้เนี่ยเอาว่าร้อยหลังต้องมีติดเก้าสิบหลังแล้วกันนะครับ องค์นั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ญาณวโรเจริญสุขบท นะครับท่านชื่อเจริญนามสกุลสุขบท ตำแหน่งที่ท่านได้รับนะครับคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจ้าคณะภาคตะวันออกนะครับเรียกว่าตะวันออกทั้งแถบเนี่ยโฆษาจารย์ตรวจคณะสงฆ์ได้ทุกวัดนะครับ เรียกว่าสามารถจะตรวจเช็คได้ว่าเป็นอุปัชฌาย์มาเมื่อไหร่แล้วก็ได้รับมาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องไหมอะไรเงี้ย องค์นี้แหละครับเป็นผู้ตรวจ ตัวท่านเองนั้นเป็นคนเมืองชลโดยกำเนิดนะครับอุปสมบทก็ที่วัดเขาบางทรายโดยเจ้าคุณชลโทอุปัชฌาย์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นพระสะอาดบริสุทธิ์เพราะว่า บวชตั้งแต่เป็นเณรนะครับไม่เคยต้องพรหมจรรย์เพราะฉะนั้นถือว่าบริสุทธิ์มากนะครับสมัยที่มาดำรงตำแหน่ง เจ้าวาดวัดเทพศิรินทร์ เจ้าคุณนอนะครับ เจ้าคุณนรรัตนราชมานิตตึกจินตยานนท์เจ้าพญาพานทอง <coughs> ในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี ต้องถือว่าหนุ่มมากในตำแหน่งนี้ครับ เป็นต้นห้องของรัชกาลที่หกนะครับ เมื่อสิ้นรัชกาลที่หกปั๊บ เจ้าคุณนอหวังเพียงว่าจะบวชหน้าไฟ จะหาอุปัชฌาย์ที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเองเนี่ยมาเป็นอุปัชฌาย์นะครับ มันเหมือนกับว่าทางโลกเรามีพ่อ ทางธรรมอุปัชฌาย์ก็คือพ่อ นะครับ เสียงคำเล่าลือของโฆษาจารย์นั้นก็ดังก้องหูว่าเนี่ยเป็นพระดีลองไปทดสอบดู เจ้าคุณนอเนี่ยเก่งเรื่องโหราศาสตร์นะครับ การดูดวงชะตาอะไรต่างๆ ดูพิมพ์ไม้ลายมือได้หมดนะครับ ท่านก็นำสำรับกับข้าวอาหารอะไรต่างๆไปถวายสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ในขณะที่พุทธโฆษาจารย์รับ พระทหาร เจ้าคุณนอก็ชำเลืองมองลายมือ ปรากฏขึ้นเด่นชัดว่าเป็นผู้มากบารมี ผู้มีบุญญาธิการในในเพศบรรพชิตเนี่ยอย่างเหลือล้นนะครับ เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นองค์อุปัชฌาย์ พระองค์ท่านจึงตัดสินใจนะบวช บวชกับอุปัชฌาย์นี่แหละนะครับ หลังจากได้อุปสมบทแล้ว ปรากฏว่าท่านเจ้าคุณนอไม่สึกนะครับ ทั้งๆที่ตอนนั้นมีคู่มั่นแล้วนะ คือคุณพริ้ง เจ้าของฉายาสาวน้อยร้อยช่าง เจ้าคุณน้อยต้องอย่าลืมว่ารวยมาก ทรัพย์สินที่ทางเยอะแยะมากเลย นะครับ คุณพริ้งนี่เป็นคู่มั่น มั่นหมายกันไว้ว่าจะแต่งงาน บังเอิญรอหกมาสวรรคตซะก่อนนะครับ ไม่งั้นก็จะ ลดน้ำสังจากหลวงอะไรทำนองนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอบวชแล้วเกิดซึ้งในพระธรรมนะครับ มองทะลุปูโป่งไปว่าอาตมาคงไม่ลาสิกขาแน่ ก็บอกแม่พิงว่า สีกาถ้ามีคู่ครองหรือมีที่หมายปองก็ แต่งงานไปซะนะอาตมาคงจะไม่ละเพศ จากพระภิกษุออกไปสู่ฆราวาสแล้ว ปรากฏว่า คุณพริ้งก็ไม่ธรรมดา คุณพริ้งก็ ครองตัวเป็นโสดยันตายนะครับ ก็ภาวนาเป็นโยมอุปถากนำสำรับกับข้าวอาหารมาถวายเจ้าคุณนอ แรกๆก็เป็นอาหารธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ตอนหลังๆเจ้าคุณนอว่า ฉันจะไม่ฉันเนื้อสัตว์ ฉันจะฉันมังสวิรัติ แม่พิมพ์ก็ปฏิบัติให้นะครับ มีพวก ถั่วงาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ท่านฉันอย่างนี้ตลอดชีวิตนะครับ ที่ผมรู้ลึกรู้จริงไม่ใช่อะไรครับ พลตำรวจโทประทีปเมนัสเวต ฟังนะครับ ประทีปเมนัสเวต น้องคุณพริ้งหรือน้องคู่มั่นจงนอ เป็นผู้บอกเล่าให้ผมฟังตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กๆนะครับ ท่านไปเป็นรองผู้กำกับจังหวัดนครนายก และผมเรียนวัดบางกระโจม ผมเล่นพระพระเจ้าคุณนอนะผมศรัทธามาก และผมก็ได้ได้รับรางวัลตอนที่ผม สอบชิงทุนได้ พระครูดมเนี่ยมอบเหรียญเจ้าคุณนอและกนกให้ผม ทำให้ผมเล่นพระได้ก็เพราะว่าพอเจ้าคุณนอมีราคา ทุกคนก็มุ่งมาหาผม เพื่อจะเช่าพระจากผม ผมไม่รู้เรื่องหรอก ผมรู้ว่าเอาพระขายได้ก็ดีนี่หว่า กูก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนพ่อแม่แล้วก็หาพระขาย ใหม่ๆก็ขอเข้ามาขายนั่นแหละนะครับ อันเนี้ยเป็นจุดประกาย คุณประทีปแกเลยบอกว่ารักตัวพี่เองเป็นน้องสาวคู่มั่นเจ้าคุณนอนะ รักเชื่อไหมเคยไปหาท่านแล้วก็เอาเจ้าคุณนอปีหนึ่งสองหนึ่งสามซึ่งเป็นเหรียญฉี่แต่ละเป็นรูปใบโพธิ์เนี่ย ยื่นให้ท่านเพื่อให้ท่านเป่าให้ ท่านกลับไม่จับต้องเลยและบอกว่าดีอยู่แล้ว ท่านถึงบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ว่าคุยว่าได้รับของจากท่านเจ้าคุณนออย่าไปเชื่อพี่เป็นน้องคู่มั่นท่านยังไม่จับพระพี่เลย เราก็ได้ฟังได้อะไรก็เข้าใจมาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าท่านคุณนออยู่สมถะยังไงอยู่ในห้องที่ไม่มีไฟฟ้ามีโลงศพหนึ่งโลงเพราะว่าโครงกระดูกหนึ่งโครงเอาไว้ปลงอสุคือปลงสังเวชนะครับ โลงเนี่ยบางทีถ้าก็ลงไปนอนนะครับแล้วก็ดูโครงกระดูกคนเราเกิดมาแล้วต้องตายตายแล้วต้องเป็นผีต้องอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ท่านภาวนาแล้วก็สอนตัวเอง แต่ผมเชื่อว่าท่านได้เรียนกรรมฐานได้เรียนอะไรต่างๆจากพุทธโฆษาจารย์ พระองค์นี้ไม่ธรรมดา สมเด็จพระโฆษาจารย์นะครับต้องถือว่าท่านเนี่ย เอาว่าผมว่าท่านท่านเก่งแล้วกันล่ะนะเก่งถึงเก่งมากด้วยแต่คือท่านท่านไม่ได้มาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์หรือไม่ได้อยู่ใน เครือข่ายที่เรียกว่า ต้องอวดอุตริมนุสธรรมอะไรให้ให้เกิดบังเกิดขึ้นเนี่ยท่านเป็นนักเทศน์เป็นนักสอนนะครับเอาว่าพระ พระคัมภีร์อะไรต่างๆในพระไตรปิฎกเนี่ย ครูอาจารย์รู้หมดก็แล้วกันท่านเปรียญเจ็ดประโยคนะแต่ขอโทษทีนะครับพระคณาจารย์รูปดังๆใหญ่ๆเนี่ยท่านตรวจคณะสงฆ์มาหมดแล้วตรวจสอบมาหมดแล้วนะครับ ก็ว่าครั้งแรกที่สร้างสร้างวัตถุมงคลนะครับน่าจะเป็นเหรียญรอยพระบาทอันเนี้ยกระสาบน่าจะเป็นคนทำนะครับน่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาที่โยงใยอยู่เกี่ยวกับกองกระสาบเพราะเป็นเหรียญปั๊มจากกระสาบนะครับมีเหรียญเงินเหรียญทองแดงและยังมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กอีกต่างหากใหญ่กับเล็กนั้นรูปร่างลักษณะโครงสร้างเหมือนกันหมดนั่นหมายว่าต้องย่อส่วนได้ ถ้าเป็นโรงงานทั่วไปคงทำไม่ได้ต้องเป็นกระสาบเท่านั้นถึงจะย่อส่วนได้นะครับแล้วก็ตีกระบอกห่วงเชื่อมนะครับปัจจุบันก็ได้รับค่าความนิยมหลักแสนนะครับ แล้วพอในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มันก็มีการสร้างเหรียญรูปไข่กับเหรียญสลึงคือเหรียญกลมนะครับ มีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน รูปไข่นั้นจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับสวยๆเนื้อเงินทะยานขึ้นสู่หลักล้านมานานแล้วส่วนทองแดงนี่ก็หลักแสนกลางๆนะครับหาสวยยากเพราะส่วนใหญ่คนเมืองใช้หมด และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดจะมีรูปรูปนะครับรูปที่มอบให้เขาบอกว่ารูปไหว้ห้าครั้งคือใครมาหาท่านเนี่ย กราบ <coughs> ต้องกราบถึงห้าครั้งเขาบอกว่า สามครั้งนั่นคือไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรเนี่ยแต่อีกสองอีกสองครั้งนี่คือใคร ก็คือบิดามารดา นะครับหรือครูบาอาจารย์กับบิดามารดาอะไรทำนองเนี่ย ท่านเป็นนักสอนเป็นนักเทศน์ซึ่งฟังแล้วเข้าใจและกินใจมาก คนเมืองชลนั้นให้ความเคารพศรัทธาเช่นเรียกว่า ก็เหมือนอย่างเราศรัทธาสมเด็จโต คนเมืองชนเขาถือว่าสมเด็จเมืองชนก็คือองค์นี้นะครับ เรียกว่าถ้าถ้าไม่มีหลวงพ่อแก้วมาค้ำราคาค้ำยันกันว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ผมว่า เมืองชนนั้นเขา ยกให้โกศาจารย์ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตจิตใจและประจำตัวเขาเลยนะครับเราว่าไม่ได้แล้วครับว่าพระบางอย่างเนี่ยแพงมากมันก็จำเป็นนะนะต้องไปยืนในระดับแนวหน้า ทานโทษนะครับฮัลโหลว่า ครับผม ได้ได้เดี๋ยวผมดูให้ตอนนี้ผมทำไรอยู่นะพี่เดี๋ยวสักพักนึงผมดูให้นะ นะครับต้องขอโทษเดี๋ยว ไม่ใช่ผมทำไลฟ์อยู่พี่ผมผมคุยอยู่ในรายการเดี๋ยวเสร็จแล้วดูให้นะครับ